มีคำถาม ถามสั้นๆว่า เราฝากเงินคนอื่นไปร่วมทำบุญ เราจะได้บุญไหม เราจะตอบว่ายังไง คำตอบอาจจะมีกับทุกคนในใจ แต่คำตอบอาจจะไม่เหมือนกัน แล้ววันนี้เรามาทำความเข้าใจกัน ว่าได้บุญหรือไม่ ญาติโยมทั้งหลาย การทำบุญ จะทำด้วยมือตนเองก็ดี จะฝากคนอื่นไปทำก็ดี ก็ได้บุญด้วยกันทั้งหมด ได้บุญด้วยกันทั้งหมดทุกคน ยกตัวอย่างง่ายๆ ทุกคนคงจะเคยใส่ซองทอดผ้าป่า ใส่ซองทอดกฐิน เราก็ไม่ได้ไปด้วยตัวเอง เราก็ฝากคนอื่นไปร่วมบุญ ถามว่าเราได้บุญไหม เราก็ได้ ฝากไปเราก็ได้ ไปทำเองเราก็ได้ แต่บุญที่ได้จากการฝาก และบุญที่ได้จากการไปทำเอง เป็นบุญที่สมบูรณ์และเป็นบุญที่ไม่สมบูรณ์ต่างกัน คำว่าบุญที่สมบูรณ์ และบุญที่สมบูรณ์มันต่างกันยังไง เพราะตามหลักของการทำบุญ ท่านบอกว่าต้องดูที่เจตนา ต้องดูที่เจตนา เจตนาก็คือความตั้งใจ ดูความตั้งใจดูเจตนาเป็นหลัก ต้องมีเจตนาเกิดขึ้นก่อน สามครั้ง สามระยะ สามเวลา การทำบุญของเราจึงจะได้บุญสมบูรณ์ เจตนาครั้งที่หนึ่งเรียกว่าบุพเจตนา คือความตั้งใจดี ก่อนที่จะให้ทาน ก่อนที่จะทำบุญ เราเล็งเห็นประโยชน์ เล็งเห็นความถูกต้อง เล็งเห็นความดี แล้วเราจึงให้ทาน เรียกว่าบุพเจตนาเกิดขึ้น เจตนาก่อนให้เกิดขึ้นแล้ว และเจตนาครั้งที่สอง เป็นมุญจะเจตนา เจตนาที่เกิดขึ้นในขณะที่เราน้อมถวาย เอาวัตถุทาน ต่างๆยกขึ้นมาแล้วก็น้อมเข้าไปถวาย ในขณะที่เราน้อมเข้าไปถวาย เจตนาเกิดขึ้น ด้วยความตั้งใจเกิดขึ้น บุญก็เกิดขึ้นในขณะนั้น เรียกว่า มุญจะเจตนา และเจตนาครั้งที่สาม เรียกว่าอัปปราปรเจตนา เจตนาที่เกิดขึ้น หลังจากที่เราทำบุญไปแล้ว คิดถึงเมื่อไหร่ ระลึกได้เมื่อไหร่ก็ดีใจเมื่อนั้น ก็เป็นบุญเมื่อนั้น เรียกว่าอัปปราปรเจตนา นี่คือการทำบุญด้วยมือตนเอง ถ้าเราได้ทำบุญด้วยมือตนเอง เราจะได้ครบทั้งสามการ ได้ทั้งสามเวลา เจตนาเกิดขึ้นครบบริบูรณ์ คือบุพเจตนา เจตนาเกิดขึ้นก่อนให้ มุญจะเจตนา เจตนาเกิดขึ้นในขณะที่กำลังให้ และอปราปรเจตนา เจตนาเกิดขึ้นหลังจากที่เราให้แล้ว สามการสามเวลา เกิดขึ้นครบ นี้คือการทำบุญด้วยมือตนเอง ถ้าเราฝากคนอื่นไปทำ ถามว่าเจตนาเกิดขึ้นกับเรา ครบทั้งสามการหรือไม่ ตอบได้เลยว่าเกิดขึ้นไม่ครบ บุพเจตนา เจตนาครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้น และเจตนาครั้งที่สอง มุญจะเจตนา เจตนาเกิดขึ้น ในขณะที่น้อมถวาย ไม่เกิด เพราะว่าเราไม่ได้ไป เราไม่ได้น้อมถวายเอง เราไม่ได้ไป เราไม่ได้ทำกับมือ เจตนาส่วนที่สองไม่เกิดกับเรา และอปราปรเจตนา เจตนาอันเป็นส่วนที่สาม เจตนาส่วนนี้ ก็คือการคิดถึงการระลึกได้ ในเวลาทำบุญของเรา เราอาจจะเห็นบรรยากาศ ในการทำบุญเห็นพระสงฆ์หลายรูป เห็นอะไรหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบในการทำบุญในเวลานั้น เมื่อเราไม่ไป เราก็จำไม่ได้ เราไม่รู้ เมื่อเราจำไม่ได้ เราเราไม่รู้ จะให้เราคิดถึงบรรยากาศแบบนั้น มันก็คิดไม่ได้ เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์การทำบุญนั้น อัปปราอัปปะอัปปราประเจตนามันก็ไม่เกิดขึ้นกับเรา ฉะนั้นการทำบุญของเราในครั้งนั้น ถ้าเราฝากคนอื่นไปทำบุญ เราได้เจตนาคือบุพเจตนาครั้งเดียวเกิดขึ้น ถามว่าได้บุญไหม ได้เหมือนกัน แต่บุญที่เราได้เป็นบุญที่ได้ไม่ครบทั้งสามการ ไม่ครบทั้งสามเจตนา ฉะนั้นถ้าเราจะทำบุญ ขอให้เราได้ทำบุญกับมือตัวเอง หาโอกาสทำบุญกับมือตัวเองให้ได้ แล้วเราจะได้บุญครบทั้งสามการทั้งสามเวลา ก็ขอฝากเป็นข้อคิด สะกิดใจเป็นเกร็ดความรู้ ให้กับญาติโยมได้เอาไปคิดพิจารณาว่า เราจะทำเองดีไหม หรือว่าเราจะฝากเขาไปทำเหมือนเดิม เราก็พิจารณาลองดู ก็ขออนุโมทนา ขอบคุณ สาธุ